สวัสดีครับ นี่คือ คลิปของนักอนาคตศาสตร์ นะ ที่บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตย แล้วมาบอกให้ประชาชนได้ใช้อำนาจอธิปไตยเพื่อพลิกเปลี่ยนประเทศไทยเป็น The Great ถึงช่วงเวลาที่ประเทศไทย เป็น The Great แล้วครับ นะฮะ ไม่ใช่ The Great Again นะฮะเราไม่ใช่เป็นแบบอเมริกา เรายังไม่เคย The Great แต่คราวนี้เราจะเป็น The Great ของโลกเรายังไม่เคยเป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ The Great Again เป็น Great เราจะไปสู่การเป็น The Great ของโลก นั่นคือเราจะไปถือ ดุลที่3ของโลก ดุลที่1อเมริกานาโต้ดุลที่2จีนกลุ่มบริกแต่ตอนนี้จีนกำลังจะแซง ฮะ นะในช่วงที่ ปล่อย DeepSeek ออกมาเนี่ยก็ทำให้สั่นสะเทือนโลก เหมือนกัน งานผมเนี่ยประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลก ก็ไม่ต่างกับ DeepSeek นะฮะ เพราะมันเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกที่มีผลต่อโลก ดังนั้นคนไทย ต้องทำการเมืองโลกครับอย่าไปเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทย ท่านเล่นยังไงท่านมีแต่เสียกับเสียเพราะ ประเทศไทยมันตั้งหลักมาผิด มันเล่นยังไงมันก็เสีย ให้กับฝ่ายผิดอ่ะฝ่ายผิดมันจะถูกเจริญงอกงามอ่ะเห็นไหมฮะ แต่ฝ่ายถูกเนี่ยจะไม่เพราะไปเล่นในเกมที่มันไม่ใช่ที่ถูกมันไม่ใช่เกมปกติมันเป็นเกมผิดปกติท่านไปเล่นยังไงท่านก็แพ้อยู่ดี เพราะนั้นเลิกไปต่อสู้ต่อต้านแอนตี้ประท้วงอะไรยึดอะไรเลิก เปลี่ยนเลยพูดง่ายทิ้งกันมันเน่าประเทศไทยไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ สื่อไม่ต้องไปรายงานเลยก็ได้ <laughs> นะท่านที่ไปจับได้ไล่ทันก็ไม่ต้องไปจับได้ไล่ทัน มันตลอดเวลาหรอกครับเอาเป็นว่า เอาสักครึ่งหนึ่งไหนๆท่านทำมาแล้วท่านอาจจะเสียดายของท่านก็อยากจะทำอยู่ ก็ทำสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เสนอเรื่องใหม่ทางเดินใหม่ ให้ประชาชนได้เห็นว่าอ้าวมีทางเลือกทางเดินใหม่แล้วนะ มีทางเดินใหม่แล้ว เนี่ยประชาชนก็จะได้รู้จักทางเดินใหม่ที่ดี ปัญหาของประเทศไทยคือองค์ความรู้ใหม่ๆทางเดินใหม่อะไรมันไม่ได้ถูกเปิดเผย มันถูกแต่รายงานแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆเพราะว่า สื่อก็ถูกซื้อหมด ไอ้คนที่เป็น อยู่ในวงจรเก่าก็ซื้อสื่อหมดสื่อก็รับใช้ไอ้วงจรเก่าอยู่เนี่ยประเทศก็ไม่ไปไหนทีปิดหูปิดตาประชาชนหมดดังนั้น มันจบได้แล้วมันพอได้แล้วเพราะมันเข้าสู่ยุค AI ที่ประเทศไทยต้องเป็นชาติมหาอำนาจจะเป็นต้องทิ้ง ประเทศไทยถูกปลอมอ่ะแล้วก็ประเทศไทยจริงก็ควรจะเกิดได้แล้ว นะทีนี้การจะเกิดเนี่ยก็ต้องทิ้งของเก่า ก่อนจะทิ้งก็ต้อง อธิบายประชาชนให้รู้เรื่องเพราะว่าคนที่สั่งทิ้งเนี่ยคือประชาชนนั่นเอง ปัญหาที่ตรงเนี้ย ถ้าประชาชนไม่รู้เรื่องที่ผมอธิบายเนี่ย มันก็ไม่เกิด นะ ต่อให้เป็นทางออกที่ดีทางออกที่ใช่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ตัวประชาชนและประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าประชาชนไม่สนใจ มันก็เสียของอยู่ดีแต่เนื่องจากประเทศมีลิขิตผมว่าน่าจะ น่าจะได้รับการสนใจได้แล้วเพราะประเทศมีลิขิต มันควรจะเกิด มาตรฐานใหม่ของใหม่สิ่งใหม่ได้แล้ว นะชื่อยุคเขาก็บอกแล้วยุคร10เนี่ยเป็นยุคที่ทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่เป็นยุคสกาววิไลใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุสกาววิไล แล้วของใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุสกาววิไลนี่แหละครับจะทำให้เกิดศรีวิไล ก่อนจะเป็นศรีวิไลมันต้องติดตั้งของใหม่เอี่ยมอ่องก่อนสกาววิไลก่อนนี่คือมาตรฐานใหม่ที่ผมแบบเนี้ย ไอ้มาตรฐานใหม่นี่แหละจะสร้างศรีวิไลให้กับประเทศไทย ให้กับยุคร10เป็นการสร้างกิจพิดาในกิจพิดา กิษดา เป็นการสร้างกิจดาพิธิหาร สร้างกิจดาพิธิหารให้กับยุคร10นั่นเองนะเป็นแบบนี้เป็นลิขิตของยุคอ่ะ ก็หวังว่าคงเข้าใจนะ เมื่อเข้าใจแล้วก็ประชาชนก็ควรจะ ได้ดวงตาเห็นธรรมอ่ะได้ดวงตาแล้วว่าอ๋อเป็นการเมืองประเทศไทยมัน มั่วมันเลอะเทอะมันเละเทะมันไม่ใช่เลยอ่ะคือมันไม่ใช่อ่ะการเมืองประเทศไทยมันไม่ใช่กันแบบนี้ เพราะฉะนั้น อย่าได้สานต่ออย่าได้เอาไว้มีประกาศทิ้งอย่างเดียวท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมายืนยันจุดยืน3จุดยืน จุดยืน3จุดยืนจุดยืน1อยู่บ้านเลขที่นี้ชื่อนายคนนี้ประกาศใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไปทำการเมืองโลกด้วยมาตรฐานที่เรียกว่าสี่พิลักษ์ไทยเนี่ยอันนี้คือ จุดยืนที่1จุดยืนที่2ก็คือ ในเมื่อข้าพเจ้า ได้อำนาจจากร.7มาแล้วก็ขอประกาศใช้อำนาจอธิปไตยเลยนะเป็นอย่างนี้ ด้วยให้มี10ทีมประกาศให้มี10ทีมเพราะต้องสร้างกิจดาพิหารยุคร10ประกาศให้มี10ทีมทำการรื้อล้างประเทศไทยและสร้างประเทศไทยใหม่นะ ส่วนที่3นั่นคือ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเมื่อท่านสมัครแล้วจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย มีทองคำเต็มประเทศเลยโดยไม่ต้องไปขุด เพราะตัวท่านก็คือทองคำนั่นเองนะแต่เป็นทองคำวินัย นะ มีวินัยอยู่ในวินัย40ปีทุกคนต้องสมัครที่จะอยู่ในวินัย40ปี เมื่อสมัครแล้วเนี่ย ท่านจึงจะได้สิทธิ์ ได้มูลค่าตัวเป็น20ล้าน อันเนื่องมาจาก10ล้านนะมาจากการที่คณะราษฎรใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นลัทธิที่ผิด แทนที่จะใช้ลัทธิประชาธิปไตยกลับไปใช้รัฐธรรมนูญประเทศเลยเพี้ยนในทุกวันนี้นะ เป็นความผิดของคณะราษฎรนะ ทำไมไม่ใช้รัฐธรรมนูญประชาชนต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมไอ้คณะนี้มันไม่ใช้รัฐธรรมนูญเอ้ยทำไมไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตยว่าไปใช้รัฐธรรมนูญทำไม อย่างเงี้ย นะ มันทำให้เสียโอกาสเสียของเสียอะไรมัน คิดค่าเสียหาย10ล้าน ส่วนอีก10ล้านนั่นเป็นภารกิจของประชาชนที่ต้องไปทำสนับสนุน ภารกิจในการสร้างชาติด้วย10ทีมก็คือประชาชนต้องไปสนับสนุน10ทีม ในการสร้างชาติใหม่สร้างประเทศไทยใหม่ ภารกิจที่ท่านทำนั้นก็ ตีมูลค่าไป10ล้าน ก็เป็น20ล้านนั่นแหละนะ แล้วที่นี่ก็รวมลาวเขมรพม่าด้วยก็ แจ้งให้คนลาวเขมรพม่าทราบด้วยนะ ที่นี่ประชาชนทิ้งประเทศตัวเอง เพราะว่าใช้ระบบระบอบที่ผิด ชาวลาวเขมรพม่าก็ต้องทิ้งประเทศตัวเองเหมือนกัน เพราะตั้งหลักประเทศมาผิดตั้งเกณฑ์ตั้งอะไรมันผิดอ่ะคิดค่าเสียหาย10 ล้านเหมือนกันที่นี่คิดให้10 ล้านเหมือนกัน นะ เสร็จแล้ว ไอ้การไปทำสร้างราชธานีใหม่นี่คนไทยไปทำอยู่แล้วแต่ว่าชาวลาวเขมรจะได้10 ล้านก็ต่อเมื่อ ทิ้งประเทศตัวเองเหมือนคนไทยทิ้งประเทศตัวเองอ่ะเหมือนกัน แล้วมาหลอมรวมกันใหม่เป็นรัฐใหม่เพราะว่าร11นั้นเป็นไทยมหารัฐรัฐใหญ่ไง เป็นรัฐใหญ่ ไทยมหารัฐคือรวมลาวเขมรพม่าเพราะเป็นประเทศพุทธประเทศพุทธก็รวมกันไม่รวมกับมาเลเซียมาเลเซียเป็นอิสลามไม่รวม แจ้งให้ทราบตรงนี้ว่าไม่รวมเพราะว่าเป็นคนละศาสนากัน ในศาสนาพุทธก็จะรวม กันเองเป็นรัฐพุทธใหม่ นะ พูดง่ายๆคนทั้งสี่ประเทศทิ้งประเทศตัวเองคนไทยก็ทิ้งนะ แจ้งให้คนลาวเขมรพม่าทราบเดี๋ยวคนไทยก็ทิ้งประเทศตัวเอง เพราะฉะนั้นคนลาวเขมรพม่าก็ต้องทิ้งประเทศตัวเองเหมือนกันเพื่อมารวมกันใหม่เป็นประเทศใหม่เป็นประเทศไทย ใช้ชื่อไทยเพราะชื่อมันเป็นกลางๆชื่อมันบอกในตัวแล้วใครปกครองไม่ได้ต้องปกครองตนเองอ่ะเพราะฉะนั้นใช้ชื่อไทยเลยนะเป็นแบบนี้มาเป็นคนไทย นะ ฮะเข้าใจนะชาวลาวเขมรพม่าเข้าใจเตรียมตัวเป็นคนไทย เมื่อชาวลาวเขมรพม่ามาเป็นคนไทยเนี่ย ก็จะได้10 ล้านเหมือนกันเพราะค่าเสียหายเสียโอกาส เป็นค่าเปลี่ยนประเทศละพูดง่ายๆค่าเปลี่ยนระบบระบอบไม่เอาละตัวแทนสสพรรคการเมืองประชาชนประกาศจุดยืนไม่เอาสสพรรคเมืองไม่ต้องมาเลือกตั้งไม่ต้องมีรัฐบาล เนี่ยประชาชนไม่เอาสิ่งเหล่านี้แล้วคิดค่าเสียหายด้วยที่พวกนี้ปกครองมา คิดค่าเสียหายด้วยรวมแล้วคนละ10 ล้านอ่ะดังนั้นชาวลาวเขมรพม่าจะได้ค่าตัวคนละ10 ล้าน เพราะว่ายกเลิกประเทศยกเลิกประเทศตัวเองได้คนละ10 ล้านเอาง่ายๆนะ ยกเลิกประเทศตัวเองได้10 ล้าน เอาค่ายกเลิกเป็นค่าตั้งใจยกเลิก5 ล้าน นะค่าเสียหายที่ไอ้ประเทศไอ้พวกนี้ที่ปกครองมาเนี่ย เสียเวลาเสียโอกาสเนี่ย คิด อีก5 ล้านก็เป็น10 ล้าน อ้าวแล้วใครจ่ายรัฐประเทศนั้นจ่าย คือตัวประเทศจ่ายนะประเทศลาวของเราต้องจ่ายตัวประเทศนะไม่ใช่ตัวรัฐบาลนะตัวประเทศต้องจ่าย แต่ที่นี่จ่ายไม่ต้องจ่ายเงินสดเอาจ่ายไปค่าตัวเป็นมูลค่าตัว แล้วจึงไปแปลงมูลค่าตัวออกมาเป็นเงิน เวลาจ่ายเป็นมูลค่าตัวก็เรียกว่ามนุษย์ทองคำวินัยนั่นเองนั่นชาวลาวเขมรพม่าก็จะกลายเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเหมือนคนไทย นะอันเนื่องมาจากทิ้งประเทศตัวเอง <laughs> นะเป็นอย่างนี้นะฮะ บอกเข้าใจนะ เอาละชาวลาวเขมรพม่าก็ตื่นตัวได้แล้วนะเลิก อยู่กับรัฐบาลเก่า นะอันนี้เป็นเรื่องของลัทธินะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ไม่ใช่เป็นเรื่องรัฐบาลนะ อาเซียนอะไรไม่ต้องมา ทำเป็นอ่อนไหวตื่นเต้นมาแทรกแซงการอะไรไม่ใช่นี่คือเรื่องลัทธิ ลัทธิใหญ่กว่าตัวประเทศอีกครับ ลัทธิเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของประชาชน เพราะฉะนั้นประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ลัทธิอะไรก็ได้ นะเป็นแบบนั้นนะ เห็นภาพแล้วนะเมื่อเห็นภาพแล้วนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ทีนี้ประเทศไทยเนี่ย ต้องไปจัดการประเทศพม่าก่อน เพราะเราจะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านสันติธรรมไปถือดุลที่3ของโลก ดุลที่หนึ่งพูดไปเลยเป็นจีนแล้วกัน นะจีนนะ ดุลที่ ดุลอำนาจโลกที่สอง จีนที่กลุ่มบริกเนี่ยเป็นที่หนึ่ง นะที่สองเป็น อเมริกานะกับนาโต้ หรือนาโต้อาจจะแตกก็ได้ <laughs> อเมริกาทำแตกว่า เอาเป็นว่าไอ้1-2เนี่ยมันขับเคี่ยวกันอยู่มันยังไม่นิ่ง แต่อันที่สามยังไม่มีปรากฏ ไม่มีใครประกาศตัวเป็นอันที่สามประเทศไทยต้องประกาศครับนี่แหละคือการทำการเมืองโลกของประเทศไทย ประเทศไทยต้องประกาศไปถือดุลที่สามของโลกเพราะเป็นประเทศพุทธ เป็นประเทศสันติเป็นประเทศพุทธต้องประกาศครับ มันเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทยต้องประกาศเป็นประเทศพุทธเป็นประเทศมหาอำนาจ เมื่อประกาศแล้วจะทำให้ฐานะประเทศไทยเนี่ย เทียบกับระดับเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกอะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองปกติทุกวันเราไม่มีอำนาจมาเราได้แต่คอยหลบอเมริกาหลบจีนเอาไงไปทางไหนไหนได้ประโยชน์ก็คอยก่ออย่างเงี้ย เลิกเล่นบทบาทนี้ เลิกเล่นบทบาทนี้ได้แล้วไม่เล่นบทบาทนี้นะ มาประกาศเป็น ดุลที่สามของโลกเลยมาประกาศเป็นดุลที่สามนะแล้วเราจะต้องไปจัดการ พม่า นะพม่าที่ติดเรานี่ก่อนให้ชาวโลกได้ดูเห็นก่อน แต่การได้ไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องไม่ต้องไปถาม เป็นเรื่องที่ลงไม้ลงมือเลยแผนปฏิบัติเป็นอย่างไรก็ควรจะรีบมาเรียนรู้ว่าแผนปฏิบัติของผมเป็นอย่างไร นะซึ่งที่นี่ไม่ได้ไปใช้กองกำลังทหารเข้าไปยึด ไม่ ที่นี่ใช้องค์การสหประชาชาตินั่นเอง นะเพราะประเทศมันจัดตั้งมาโดยองค์การสหประชาชาติมีคนไปแอบจดประเทศ นะสัญญาปางหลงก็เลยไม่เป็นตามนั้น คือประเทศพม่ามันก็เลยเป็นประเทศไม่ได้อะเพราะสัญญาปางหลง ไม่ลงตัวไม่สำเร็จก็ยังเป็นประเทศไม่ได้นะมันถึงได้เป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นจะให้สมาชิกชาติสมาชิกที่ไปรับรองประเทศพม่านะ ให้มารับรองใหม่อีกครั้งหนึ่งรับรองใหม่เหตุที่ต้องมารับรองใหม่เพราะประเทศพม่ามันไม่ได้เป็นประเทศจริงๆ แล้วมันสร้างปัญหากับประชาชนของตัวเอง ดังนั้นสหประชาชาติจะต้องมาจัดการในเรื่องนี้แก้ไขเรื่องนี้ครับปฏิเสธไม่ได้สหประชาชาติก็ปฏิเสธไม่ได้หลีกลี่ไม่ได้ ต้องเปิดทางให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการเรื่องประเทศพม่านะเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จัดการให้โหวตสมาชิกสหประชาชาติโหวตผมเชื่อว่าเขาโหวตใหม่เนี่ย โหวตคือไม่มีประเทศพม่าไม่มีประเทศเมียนมาแน่ ไม่ได้มีฐานะเป็นประเทศละโหวตใหม่ไม่ได้เป็นเมื่อได้เป็นฐานะประเทศ ทันทีที่ค้อน โป้งไม่เป็นประเทศเท่านั้นแหละ กองทัพพม่าเป็นกองทัพเถื่อนไปเลย กองทัพเถื่อนไปเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่กองทัพเถื่อนพม่าจะเป็นกองทัพเถื่อนทหารไทยกองทัพไทยก็ต้องไป ทำดีลตกลงก่อน ไปเปิด ลงทะเบียนเนี่ยให้ทหารเนี่ยลงทะเบียนเอง นะทหารพม่าเนี่ยลงทะเบียนเอง ทหารพม่าอาจจะไม่ได้ลงทะเบียนเพราะว่าผู้บัญชาการก็รู้เรื่องเหมือนกันครับผมเพราะมันเป็นไปทั่วโลกใช่ไหม เขาแปลไปก็ได้ทั่วโลกทหารพม่าก็อาจจะเฮ้ยไม่ให้มันไปลงรู้เรื่องไม่ให้มันรับข้อมูลข่าวสาร เดี๋ยวมันไปลงทะเบียน อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ให้ลูกเมียลงทะเบียนแทนได้ลูกเมียก็ลงทะเบียนแทนได้บอกชื่อคนนี้มาลงทะเบียนแทนได้เหมือนกัน นะพอสหประชาชาติประกาศตุ้มไม่เป็นประเทศเมียนมาไม่มีในแผนที่โลกแล้ว กองทัพพม่าก็เป็นกองทัพเถื่อนไปทันที ทหารที่ลงทะเบียนไว้ไม่ว่าจะเป็นด้วยตนเองหรือครอบครัวเป็นลงให้ ก็ได้สิทธิ์อยู่ดีกองทัพไทยจะรับรองไงแล้วก็เชิญตัวมารายงานตัวทหารตัวจริงก็มารายงานตัวอย่างเงี้ย มารายงานตัว นะฮะ ทีนี้ทหารใหญ่ๆของทหารพม่าเนี่ยที่เป็นพวกสัญญาบัตรเนี่ยก็ ให้ทหารที่ถืออาวุธเนี่ย ไปเชิญมา เซ็นลาออกหมดเลยเซ็นลาออกหมด นะไอ้พวกสัญญาบัตรทั้งหลายนะ เลิกเป็นทหารเซ็นออกหมด นะแล้วทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยขึ้นไปแทนตำแหน่งใหญ่ๆสูงของประเทศพม่า เพราะฉะนั้นทหารผู้น้อยต้อง action นะเป็นคำสั่งจากลูกเมียจากพ่อแม่สั่งไปยังทหารพม่านั่นเองที่ถืออาวุธ ให้ไป เชิญไอ้พวกออกคำสั่งใหญ่ๆเป็นแบบนี้นะฮะ มันกลับกันมันเปลี่ยนกันแล้วมันโลกมันเปลี่ยนแล้วทหารนี่แหละมีอาวุธเนี่ยไปจัดการในพวกออกคำสั่ง เป็นแบบนี้นะฮะ เอาละหลักการเป็นอย่างนี้นะ เมื่อ สหประชาชาติ ไม่รับรอง นะ ไม่รับรองแล้ว นั่นแหละเป็นกองทัพเถื่อนไปเลย กองทัพเถื่อนก็เรียกว่าโอ้โหแตกกระสานซ่านเซ็นเลย ไม่มีที่อยู่ไม่มีหลักแหล่ง ก็เกิดการ โอลวน ล้มล้างกันภายในกองทัพอ่ะอาจจะต้องเกิดล้มล้างก่อนที่ก่อนจะล้มล้างเนี่ย ก็ให้ทหารที่มีอาวุธเนี่ยไปจัดการพวก นี้ก่อนไปจัดการก่อนที่สหประชาชาติจะประกาศเลย ใครคิดซิว่าใช้คิดซิว่า ไอ้คิดซิว่าเขาไม่รับรองเราประเทศพม่าเพราะ มันเห็นหลักฐานชัดเจน เขาไม่รับรองเป็นประเทศ รับรองไปก็จะยิ่งก่อให้ประเทศมันวุ่นวายยุ่งยากประชาชนก็จะตายเพิ่มขึ้นอีกซึ่งมันผิดหลักการ นะผมว่าสหประชาชาติไม่ปล่อยให้เป็นประเทศพม่าเมียนมาอีกต่อไปหรอก เพราะประชาชนยิ่งเดือดร้อนมันยิ่งแตกกันใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่เลยคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก นะ มันไม่จบอ่ะมันไม่จบวิธีให้จบที่นี่ต้องการให้จบสงบ ลงตัวอย่างรวดเร็ว รวมทั้ง จีนก็เข้ามาด้วยก็คือจะแบ่งเป็นประเทศพม่าจึงแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่ติดประเทศไทยเนี่ย1ส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ติดทางด้าน อินเดีย นะนั่นเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วส่วนตรงกลางอ่ะที่3อันนี้เป็นของแผ่นดินจีนเราจะให้จีนเนี่ยที่วางท่อนะวางท่อน้ำมันมาออก ท่า ทางทะเลอันดามันอ่ะ จะให้ที่ดินตรงนั้นจีนไปเลย เป็นเส้นทางเป็นแผ่นดินจีนไปเลย แผ่นดินจีนจะผ่านประเทศพม่าเลยเป็นแบบนั้นนะฮะ ที่เป็นท่อวางเขานะ ให้เป็น1 กิโล พอไหม เพื่อให้เครื่องบินบินสวนกันได้1 กิโลอ่ะหรือกิโลครึ่ง มันก็บินสวนกันได้นะเครื่องบินอ่ะ นั่นแหละ เพื่อแลกประเทศไทยจะเสนอแผนนี้ แล้วแผ่นดินเนี่ยขอแลกกับ12ปันนาซึ่งเป็นของประเทศ ซึ่งสมัยพระเจ้าตากนั้นก็ เมื่อก่อนก็ขึ้นอยู่กับ พระเจ้าตาก นะ แล้วก็ความจริงเขาก็เป็นแบบไทยๆอยู่แล้วนะ12ปันนา เพราะฉะนั้นแผ่นดินเนี่ยโอ้โห ยังไงยังไงจีนก็คุ้มอ่ะ แล้วอย่างเป็นทางออกเขาไม่ต้องไปออกทะเลจีนใต้เขาได้ออกทางขนาดนี้แล้วก็ ขนน้ำมันอะไรก็สะดวกโอ้ จีนเขาเซเยสแน่นอนเป็นผลดีต่อจีน เหตุผลที่ประเทศไทยทำอย่างนี้เสนออย่างนี้เพราะ เราเป็นคนเอเชีย เราเคารพ ผู้อาวุโสกว่า ผู้ใหญ่กว่า ดังนั้นจีนเป็นผู้ใหญ่ประเทศไทยก็ต้องให้ความเคารพเหมือนพี่ใหญ่ในไทยเราก็ให้ความเคารพกัน พี่ใหญ่ไม่สบายขี้ไม่ออกตามแผนที่เนี่ยเขาเหมือนไก่งวง ขี้ไม่ออก เราก็เจาะให้เขาออกเสียอย่างเงี้ย เหมือนเราเป็นแพทย์เป็นหมอเจาะท้องให้เขา มีชีวิตหายใจอึดอัดก็มันสะดวกเขาก็สบายใจจีนก็สบายใจได้ออก ได้มีช่องทางออกนะ คิดยังไงจีนก็คุ้ม นะ ได้ท่าเรือเจ้าผิวอีกนะอย่างนี้ เพราะนั้นมันจะสงบตัวลงตัวเร็ว นะ ส่วนพม่าที่เป็นเผ่าพันธุ์ทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่ต้องไปจัดตั้งประเทศหรอกครับจัดมันก็เป็นประเทศอย่างนั้นอ่ะ ถ้าคิดอย่างฉลาดหมายว่าเอ้ย เราตั้งแล้วก็ประเทศเล็กๆอ่ะเศรษฐกิจก็มันจะมาเราจะมาเป็นขี้ไปติ๋วทำไมอ่ะในเมื่อโอกาสเขาเปิดให้เราเป็นตัว เบิ่มเลยอันนั้นคนพม่าที่อยู่ติดประเทศไทยเนี่ย ที่เป็นหลายเผ่าพันธุ์เนี่ย ก็จะ เป็นผู้ง่ายเป็นคนไทยดีกว่าเพราะเป็นคนไทยพอรวมกับประเทศไทยแล้วเป็นอะไร ได้ทั้งลาวได้ทั้ง เขมรพม่าอีกหน่อยเขมรพม่าก็ต้องมารวมอยู่ดี ได้ทั้งลาวได้ทั้งพม่าได้ทั้งไทยได้ทั้งทะเลโอ้โหอ่าวไทยทั้งทะเล มันมีแต่ได้ก็ได้มันคือมันใหญ่กว่าเพราะนั้นคนพม่าที่ติดประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนแล้วแต่นะ เพียงแต่ รวมกับประเทศไทยแค่นั้นเองอ่ะไม่ต้องไปแยกประเทศรวมประเทศไทยโอ้โหได้ มหาศาล มหาศาลเลยเพราะนั้นแถมได้ค่าตัวคนละ10 ล้านอีกโอ้ แล้วถ้าคุณรู้คุณไปตั้งประเทศเล็กๆสมมติพม่าไปตั้งประเทศเล็กๆได้อะไร ได้ความอดอยาก เพราะมันไม่มีเศรษฐกิจไม่มีทรัพยากรไม่มีอะไรที่จะทำเศรษฐกิจ ก็แค่รวมกับประเทศไทยได้ประเทศไทยทั้งประเทศอ่ะ คนพม่าคิดที่เป็นนะอยู่ๆได้ประเทศไทยทั้งประเทศ ได้ประเทศลาวทั้งประเทศได้ประเทศเขมรทั้งประเทศ แถมมีค่าตัว10 ล้านว้าว โอ้มันเป็นอะไรที่ เกินคาดเกินจินตนาการเขาคิดไม่ถึง เพราะฉะนั้นคนพม่า นะเข้าใจนะผมพูดแค่นี้ก็คงเข้าใจเห็นภาพแล้วนะ เป็นคนไทยดีกว่า <laughs> ไม่เป็นแล้วเว้ยฉันไม่เป็นส่วนเผ่าพันธุ์ท่านยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำให้หาย ท่านก็รักษาเผ่าพันธุ์ของท่าน เอกลักษณ์ของท่านเอาไว้ นะเป็นประเทศไทยส่วนหนึ่งประเทศไทยที่เป็น ชนเผ่านี้มีเอกลักษณ์แบบนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เห็นต้องไปแยกประเทศเลย คุณไม่ได้อยู่เหมือนเดิม เผ่าพันธุ์ของคุณก็อยู่กันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันจะมีความทันสมัยขึ้นมาอีกเศรษฐกิจเข้ามาเพราะว่าที่นี่จะประกาศ4เมืองอ่ะแล้ว4เมือง2เมืองเป็นเมืองไฮเทคอีก2เมืองเป็นเมือง slow life พม่าน่ะเหมาะเป็นเมือง slow life มากเป็นเมือง slow life เป็นเมืองตามธรรมชาติเลย เราจะกลับไปย้อนยุคสมัยทวารวดีของประเทศไทย นะ สมัยพม่าเหมือนกันย้อนยุคไปสมัยพม่าเหมือนกันนะจะอยู่แบบธรรมชาติซึ่งพม่ามีอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วไง เพียงแต่ไปดีไซน์ไปออกแบบไปต่อเติมไปพัฒนาความเป็นธรรมชาติให้มัน มีประสิทธิภาพกับเราอ่ะในการใช้งานอ่ะ แล้วเมืองอย่างนี้มันใช้ม้ากัน ใช้พาหนะไม่มีใช้รถยนต์มือถือไม่ต้องใช้ แล้วทุกคนหมุนเวียนกันสี่เมืองสี่สไตล์ ถ้าคุณเป็นชาวพม่าคุณอยากจะ ผมไปอยู่เมืองไฮเทคมาอยู่กรุงเทพคุณก็ย้ายมาได้แจ้งมาได้ อย่างนี้เข้าใจไหม แล้วก็เกิดอยากไปอยู่ เมืองอีกเมืองหนึ่ง slow life ไม่อยู่ที่พม่าไปอยู่อีกทางหนึ่งก็ได้ลาวก็ไปอยู่ลาวก็ได้ slow life แบบลาว ก็ไปแจ้งอยู่ได้เงี้ยเข้าใจไหม เพราะนั้นจะหมุนเวียนกัน นะ เป็นแบบนี้ ละนั้นอันนี้คือภาพที่ ประเทศไทยจะเป็นไป ประเทศพม่าจะเป็นไป ประเทศลาวเป็นไปส่วนลาวก็เขมรนั่นน่ะ ลาวเนี่ยเขาก็มีอะไรนะคำสาปไว้ ตอนนี้คำสาปมันหมดแล้วคือทั้งลาวเขมรเนี่ยที่นี่จะแจ้งให้ทราบว่าคำสาปเป็นจริงแล้วก็ให้มันจบยุคไปเลยมันเจ็บเป็นจริงแล้วไงเขมรเหมือนกัน คำกล่าวก็เป็นจริงแล้วของพระพุทธเจ้านะเป็นประเทศที่ผู้นำปากไปอยู่กับร่องรอยอ่ะปาก เปลี่ยนไปเรื่อยมันเลยประเทศเลยอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย นะเป็นที่น่าไม่น่าเชื่อถือเพราะนั้นเลิกเป็นคนเขมรนะ มาเป็นคนไทยได้แล้ว เป็นอย่างนี้นะหมดคำสาปหมดอะไรก็ว่าก็หมดมันจบแล้วมันเป็น ทุกการทำนายเป็นจริงไปแล้วก็ถือว่าจบมันเป็นจริงแล้วไงมันเกิดขึ้นจริงปรากฏจริงแล้ว เราก็ให้มันจบ ไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนไทยไปเลยจบแล้วประเทศเขมรไม่มีประเทศลาวไม่มีจบเป็นคนไทยแค่นั้นเองอ่ะ ท่านก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมแต่มีมูลค่าตัวคนละ10 ล้าน มันไปหาที่ไหนหาโอกาสนี้ได้ที่ไหน ไม่มีชาวลาวเขมรหาโอกาสนี้ไม่ได้ เข้าใจนะ ไม่ใช่ประเทศไทยอยากได้ประเทศท่านฮุบประเทศมันไปยึดไม่ใช่นะ อันนี้เรามาทำให้ตัวประชาชนมั่งคั่งร่ำรวย แล้วไม่ใช่แค่ได้ประเทศนะ คุณได้ประเทศไทยด้วย ได้ประเทศพม่าด้วยนะคนลาวเขมรคิดได้เป็นนะคนลาวก็ต้องโอ้ฉันได้ประเทศไทย ฉันได้ประเทศพม่าด้วย ได้ประเทศเขมรด้วยเอาวะฉันนี่คุมทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นประเทศของฉันหมดอ่ะ คิดยังไงก็มีแต่ win-win คิดยังไงก็มีแต่มั่งคั่งร่ำรวย มันเรื่องอะไรจะคนลาวจะอยู่กับรัฐบาลแบบเดิมๆอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็อยู่อย่างจนๆโอ้มันไม่ใช่ คิดเป็นนะชาวลาวคิดเป็นนะ เมื่อคิดเป็นแล้วก็ติดธง ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจได้แล้วติดธงพร้อมจะรวมกับเป็นครอบครัวไทยแล้วพร้อมเป็นคนไทยแล้วติดธงทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นการทำการเมืองโลกของประเทศลาว เป็นการทำการเมืองโลกของคนเขมร นะเข้าใจที่ผม อธิบายแล้วนะทั้งลาวเขมร นะ แล้วค่อย เดี๋ยวค่อย